แม่ไม่ได้เจอตัวก็ฝากเงินไปให้ป้าหนิงเอ็นดูหลานทีฆายุมาก
ดีมาก
เนี่ยทุกคนให้อีกแล้วแม่แอนเกรงใจ
ไม่ไม่ฉันไม่ได้ให้แม่แอนฉันให้หลานเพราะเขาเป็นเด็กดีมากแล้วเด็กดีอ่ะยิ่งต้องให้กำลังใจเขา
เจอแม่แอนนี่ทีไรก็ถามถึงลูกชายตลอดในฐานะคนเป็นแม่หนิงคงเข้าใจหัวอกผู้หญิงที่ต้องเลี้ยงลูกคนเดียว
ไม่เอาแล้วแกก็สู้ๆเออเราเป็นแม่เราต้องสู้ เขาเป็นเด็กดีนิดเดียวเอง
ขอบคุณมากค่ะ
แถมยังน่าชื่นชมไปอีกเพราะแอนนี่เลี้ยงลูกได้อย่างมีคุณภาพน่าสนับสนุนหลายคนคงจะคุ้นกันแล้วกับโมเมนต์น่ารักน่ารักที่หนิงมักจะควักเงินส่วนตัวให้กับน้องทีฆายุเพราะอยาก support ที่น้องเป็นคนดีเรียนเก่งและยังหล่อมากเห็นแล้วก็อยากให้ป้าหนิงจีบน้องไปเล่นละครสักเรื่อง
ให้รางวัลหลานไง เป็นอะไรคะ ตังตังคือดีที่สุดใช่ป่ะลูกตังดีที่สุด
ผมรู้สึกดีใจมากเลยครับ
เป็นที่รู้จักกันดีสำหรับน้องทีฆายุลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแม่แอนนี่บุ๊กสุดยอดคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เธอมักจะเล่าเรื่องราวความเก่งและความกตัญญูของลูกชายให้เราได้ฟังอยู่เสมอ และแอนนี่ก็ขึ้นชื่อในเรื่องการรักลูกชายมากจนเอ่ยปากบอกเลยว่าทั้งชีวิตอุทิศให้ลูก
ชีวิตนี้อุทิศให้เขาแล้ว ทุกวันนี้ที่แอนทำอ่ะแอนต้องการพิสูจน์ให้ลูกเห็น เฮ้ยแม่คนนี้คือ the best for me
งานนี้ก็ทำเอาน้องทีฆายุภูมิใจในตัวแม่ไม่หยุดแถมยังเล่าว่าครั้งหนึ่งเคยอัดคลิปการทำงานตั้งแต่ห้าทุ่มถึงแปดโมงเช้าเขาสู้มากสู้สุดๆแต่คนที่สู้ไปกับเขาก็คือแม่ทั้งๆที่ตอนนั้นแม่แอนนี่ป่วยอยู่
ทำไมถึงใช้เวลาถ่ายทำสิบเอ็ดชั่วโมงขนาดนั้น
ผมต้องทำให้มันดีที่สุดครับ มัน perfect ครับ แม้แต่แม่ผมป่วยแม่ผมก็ยังช่วยอยู่ครับสิบเอ็ดชั่วโมงครับที่จริงแล้วแม่ผมสมควรรักษาตัวเองแล้วนอนนะครับ
ครับ
แต่ว่าแม่ผมก็แบบไม่ทำไม่ได้ ถ้าผมไหวแม่ผมก็ไหวครับ
เรียกได้ว่าแอนนี่ทุ่มเทและ support ลูกทุกทางทั้งๆที่ตัวเองเกือบไม่ไหวไม่แปลกใจเลยทำไมทีฆายุถึงรักและแสนดีกับเธอขนาดนี้และแอนนี่ก็ยังทำให้หัวอกคนเป็นแม่น้ำตาปริมอีกครั้งเมื่อเธอได้ลง story เรื่องราวลูกชายตั้งแต่คลอดจนถึงตอนนี้พร้อมกับบอกว่าเป็นเวลาสิบห้าปีแล้วที่เธอพยายามปฏิบัติตัวให้สมกับการเป็นแม่และเธอก็จะทำแบบนี้ตลอดไปแต่ทุกคนกลับโฟกัสสายตาและการเลี้ยงดูหรือแม้แต่ตอนอุ้มเธออบอุ่นและอ่อนโยนกับลูกมากใครได้เห็นต่างก็ซาบซึ้งไปกับความรักของแม่ลูกคู่นี้และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าชีวิตแอนนี่โชคดีมากที่มีน้องทีฆายุเป็นลูกและน้องก็โชคดีเช่นกันที่มีแม่แบบแอนนี่
อ้อมกอดที่ยังคงกล้าแกร่ง ที่ยังมีเรี่ยวแรง
เมื่อล่าสุดแม่แอนนี้ก็ได้ลงภาพลูกชายกำลังซ้อมมวยอยู่บอกว่าปิดเทอมไม่เท่าไหร่น้องทีฆายุก็ร้องหาครูมวยแล้วเป็นกีฬาที่ไม่ได้เท่ไม่ได้ไฮโซแต่ใช้ได้ในชีวิตจริงๆ น้องหน่วยก้านดีหล่อแถมแข็งแรงแบบนี้ หัวกระไดบ้านแม่แอนนี่ไม่แห้งแน่นอนจ้า ประจวบกับที่เธอบอกว่าการที่เราอยู่กันสองคน ถ้าไม่มีแอนน้องก็คงไม่มีใครแล้ว แอนนี่เธอจึงปูทางและวางแผนชีวิตให้ลูกทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือการใช้ชีวิต
การเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวคือถ้าไม่มีแอนเขาไม่มีใครแล้ว ถ้าเขาแบบว่าสามารถดูแลตัวเองได้ คุณแม่ก็จะได้โล่งใจมีความสุขค่ะ
ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมผู้หญิงคนนี้มาก เธอมีความคิดและทัศนคติที่ดี พร้อมด้วยความเข้าใจของจริงจ้า